สุดหล่อสุดเท่ไม่มีใครเกินปียี่สิบสามวิ่ง หมื่นสองพัน นะตัวนี้นะสี่ประตูตัว L ล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า ยางใหม่สี่เส้นนี่น็อตไม่ขยับสีไม่เคยเคลียร์เลยนะแถมโปรช่วยผ่อนสิบสองเดือนด้วยนะได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดแปดเก้า ด้วยพาดูแล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมโม้ จับได้อีกแล้วสุดหล่อสุดเท่ ไม่มีใครเกินเจ้าตัวนี้เลยผมบอกเลยปียี่สิบสามวิ่ง หมื่นสองพัน นะตัวนี้นะสี่ประตูตัว L ด้วยนะตัว L เลขรหัสต้องเป็นตัว C ในเพจนะ ตัว L ก็จะมีไฟ Daylight เหมือนกันนั่นแหละเหมือนแคปแคปทุกอย่างแต่มีสี่ประตูเพิ่มขึ้นมานี่นะครับ กระจังหน้าเขี้ยวสั้นสองชั้นอย่างสวยนี่ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ อ่าไฟตัดหมอก มันจะเป็นแนวนี้ถ้าเป็นตัวยกสูงมันจะเป็นแนวตั้ง ดูไว้นะเผื่อไปซื้อขึ้นมาไปแล้วเวลาไปโอนรถไปอะไรเงี้ย เขาต้องให้ลงเล่มนะถ้าสมมติว่าแปลงกันชนหน้ามาเนี่ยครับแปลงแปลงกันชนหน้าของตัวยกสูงใช่ไหมมันจะเป็นตัวนี้แนวตั้ง นั่นแหละเวลาไปขนส่งคนส่งจะให้ยังไม่อนุญาตเราโอนต้องมีเขาเรียกอะไรต้องยื่นเรื่อง อ่าปรับดัดแปลงสภาพรถนะครับแล้วซึ่งถ้าทุกวันนี้นะไฟแนนซ์จะไม่รับจัดนะถ้าไอ้พวกแบบแปลงกระจังหน้าแปลงนู่นแปลงนี่แปลงนั่นนิดเดียวก็ไม่ยอมจัดโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจนะครับหนี้เสียมันเยอะนะนี่ คันนี้ดีกว่าตัว L สี่ประตูตัวเตี้ยนะล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า ใหม่สีดำยางใหม่สี่เส้นผมไปโหลดมาเรียบร้อยดูภายในกันดีกว่า นี่วิ่ง หมื่นสองพัน โลเห็นไหมตัวนี้ส่งเดือนละหมื่นเจ็ดร้อยนะคันนี้ส่งเดือนละหมื่นเจ็ดร้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโฟกัสก่อนโอเคหมื่นสองเห็นไหม แล้วภายในของตัว L นี่มันสวยสวยกว่าตัว S เยอะผมบอกเลยวัสดุมันดีกว่ากัน แล้วตัวเนี้ย เชื่อไหมคันนี้ผมขายเท่าไหร่หกแสนหกแสนกว่าบาทนะปียี่สิบสามวิ่งหมื่นโล แพงกว่าสีขาวเท่าไหร่รู้ไหมสีถ้าสีขาวตัวนี้ตัว L เหมือนกันนะสีขาวผมขายที่ผมขายอยู่เนี่ยผมขายอยู่ห้าแสนห้า หนีกันหนีกันสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ เออแค่สีอะนะแต่มันหล่อจริงสีเนี้ยคนคิดสีเนี้ยสุดๆแล้วนี่ ไฟท้าย ที่เขาว่าชอบหายกันนะจะลงจะล็อกแม่งก็มีวิธีเอาอยู่ดีผมก็ไม่เข้าใจ นะของนี่เดิมหมดนะคันนี้น็อตไม่ขยับสีไม่เคยเคลียร์เลยนะเดิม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 สุดๆผมบอกเลยคันนี้นะ ไม่สวยไม่กล้าซื้อแพงอ่ะผมบอกเลยคันนี้มันสวยจริงๆ แถมโปรช่วยผ่อนสิบสองเดือนด้วยนะ แล้วประวัติดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดแปดเก้า ด้วยรับรองอร่อยแน่แล้วทีนี้ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่า เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเวลาลูกค้าดูในคลิปแล้วเอ้ยมันสวยจริงหรือเปล่า ก็มาดูกันเองครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูแล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมโม้ เนี่ย นี่ผมติดเครื่องไว้นะ นะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะน็อตแก้มไม่มีขยับเห็นไหมเพจต้องเป็นตัว C ถ้าตัว L นะต้องเป็นตัว C เนี่ยลงไงยี่สิบสามเลยเห็นไหมเนี่ย บิว เดือนมกรายี่สิบสาม ที่เขาสร้างรถนะ ที่เขาผลิตรถคันนี้ออกมาไม่ใช่ว่าออกนะออกนี่มันออกเดือนไหนเดี๋ยวผมดูให้ รถคันนี้ออกเดือน เมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภารถ สิบเอ็ดเดือนจะปีละตัวนี้นะปียี่สิบสามเดิมเดิมหล่อ อร่อย ขี่ไปสาวก็เหลียวขี่ไปสาวก็มองได้เป็นเจ้าของรับรองว่าเท่ แล้วเจอกันนะ